ยูฟอร์มขันแก่นเหรอย้อมผมแล้วหน้าเหมือนฝรั่งมากเลยนะอายุฝรั่งอเมริกาอยู่กับฟร์มอเมริกาเอาเอาลองอะยูบีนใช่แหลกอุ๊ยสิบเอ็ดปีแล้วเหรอคะคุณคุณยาวมากเลยนะคะมองมาก You married already mm hmm. แต่งงานหรือยังคะอ๋อแต่งแล้วเรียบร้อยโอ้เซมมี I have husband already แต่งด้วยวอร์ I want one more husband พีชมีแนะแต่อยากมีอีกเพราะเราอยากพิมน์โลกมันทักค่ะเราสามารถจอยคุยกันได้นะคะ I m, I m, I m just speak English not very well นะ sorry Sorry but I c a n smoke with you นะคะเราสปีค่ะสปีคไดนิดหน่อยค่ะสปีคเรื่องทิด I just sing Thai song maybe you boring น mm ี่มีฝรั่งคนเดียวขอใส่ฝรั่งสิได้ไหมคะ I m sing English song for you ไหม Special นะ I never sing this song before okay just only you don't know the ใจก็ไหนนะฮ่ huh. We wish very very Christmas We wish very very Christmas We wish very very Christmas and a happy new year If อะไรคะ You can you can sing หรอวะดมีไม้มไมมหมของไม้อันหนึ่งได้ไหมไม้กลางแย่ๆ yeah, yeah, Happy microphone เอาเอาอยู Happy m i c r o p h o r yourself คุณมีไม้ส่งตัวมาไหมคะลักษณะคุณไม่ใช่ไม้ธรรมดาน่าจะเป็นไม้บูมด้วยคุณแค่ sing together. are you? Which Do What are you? What is oh. so oh, Hello. <laughs> I'm from My Car. Close to I want to sing a little song uh huh. about <the> love. About love, about love. เดี๋ยวบอกว่าเป็นโบลักสีดำไม่เอาเด้อ Oh yes. It was it was made by Elvis Presley. Elvis Presley. You, you just you can sing. I don't have music now. <Yeah. S 2> If you want have music, 2,000บาท ลองไปเลยนะไม่มีไม่มีดนตรีให้คุณยุิไม่ช่วยเท่าไหร่ I าย v e ฟ o เหรอ you t h i n k I h a ม e m o n ี y เหรอ n o ้อคือบบไอโน h ต o รส์ไอโ I ้ h ไ t ส i โอ s o แ e บไรส์ใ b ่เอาเอาตู้หูเพชรไปอ่ะเวลาเนี่ยมาจากนู้นเลยนะอ๋อแบ t เซนต์ y บรดิสอะ้อลิทเสิงโอเค I want to วตูริสปกมือเขาหน่อยครับจะลองเอ็นดิสท์นเลย ไม่น่าเชื่อเลยวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะอ,อิอนพอร์ต์มาจากอเมริกาเลยนี่จัสตินบีเบอร์ตอนอายุเยอะแล้วนะคะทุกคนกระสีบุกงนูนัก คันดูนะคะทุนเดย์เรามีโปรโมชั่นอยู่แฮปแคดดรลุ้นเลยไหมมีการโปรโมชั่นก็มาใช่แล้วโปรโมชั่นทุนเดย์ซึ่งเราไอเก็ตมายไวน์ฟรีอ๋ออ๋อเหรออ๋อนักเตะบอกมาหรอเทรลิติปอยู่แฮปแคดดิ้การอยู่แค่ลุ้นได้เลยนะได้เลยตั้งคิวเอาใจโปรโมชั่นมากเห็ไมไ่ว่าใครก็มาลุ้นสุดวันตั้งคิวของจัสตินบีเบอด้วยนะคะไม่เจอนานนะเก่งไปเยอะมากเลย 一起背个他。啊 เรียนรีบอย่ปากไปวันนี้ขอบคุณที่พี่สื่อด้วยนะคะขอบคุณสื่อจากรายการแชร่นะคะแช่แช,แช่ค่ะอยู่ตรงนุ้นค่ะพี่บลอกดับเพียบไปเยอะเลยนะคะฝั่งนี้ค่ะ,คะพี่แจ็คสวัสดีค่ะสวัสด,ดีค่ะโหนกระแสโหนกระแสสวัสด,ดีค่ะใครอย่าไปออกนะรายการนี้จาไม่บริสุทธิ์จริงไปนะนะนะได้แล้วได้แล้คะได้และะ้วค่ะเอาได้แล้วเรียบร้อยนะะ่ารักมากจริงๆแล้วแบบอยากเชิญน,นะมีไหม ถ้าผู้บริหารหรือว่าแม่อยากถ่ายกับเซตนี้ไหมนะก่อนที่เราจะเก็บแดนเซอร์นะเพราะว่าอ,อยู่นานแล้วไม่สวยได้ไหมคะถ้าผู้บริหารเชิญไหมคะเชิญค่ะคุณหัวเขาเปล่าเชิญค่ะเดี๋ยวถ่ายแต่เซตแดนเซอร์นะโชว์พระให้ท่านด้วยนะเชิญค่ะผู้บริหารที่นี่ไม่น่าเรียกเลยนมใหญ่มากแย่งซีนไงจะแย่งซีนพวกเราไงเราก็ลืมไปว่านี่เป็นคลีนิกแบบที่โด่งดังแล้วเขามีหลายสาขาทุกคนองทุกท้อ,องสวยมาก นี่ก็คือเข้ากับตรงนี้มากเลยนะคะค่ะหมายถึงให้จับนมท้าผู้บริหารแล้วยกไปทางนู้นเหรอคะออเขยืบหน่อยเขยือบออเขยืบค่ะสวยนี่นะคะถ้าพร้อมแล้วงะะั้นรางช่วยกันนะคะเราจะพูดคำว่าเรนิต้าพร้มอมกันนะ,ะนะคะปากเราก็จะสวยพอดีนะคะ one two three เนต้าท่าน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 ก็ต้องพูดด้วยนะคะหนึ่งสองสั้นนะคะท่านเอา สองสั้นเป็นชื่อพีนิที่เต็มปากเต็มคำมากมากเลยนะคะสวยมากค่ะถูดูของมากเปิดกี่สาขาแล้วนะคะอันนี้เจ็ดสาขาแล้วที่บูที่บูรีรั์ได้กี่สาขาคะบุรีรังเป็นครั้งไม่เป็นครั้งแรกแล้วอันนี้โปรดีมากเห็นบอกถ้าเสร็จแล้วขอฉีดเลยได้ไหมคะนะคะอยากฉีดเลยเนี่ยมีตะคนคันอยากฉีดทั้งนั้นเลยนะคะขอเสร็จผมดูให้บูรีหารของเราด้วยถูดของค่ะขอบคุณค่ะ สวยมากผิวดีมากอยากรูปนาฬิกามากเลยนะคะเอาเนเซอร์ชายไปเก็บก่อนฉันมั่นใจแต่ว,ว่าตอนนี้หนุ่มบุรีรัมนะคะโดยเฉพาะด้านหลังตรงนู้นนะคะพี่ที่ขายเสื้ออยู่นะคะที่ฉันเห็นนะคะมือไม่ว่างเลยนะคะดูแนเซอร์นะคะเขย่าตลอดเลยนะคะกำลังหาคู่ในแอปอยู่ไม่ต้องหาคู่ในแอปละค่ะเดี๋ยวเนเซอร์ตรงนี้เดี๋ยวแน,น,น,นะนำดีกว่านาะว่าใคร็นใครกันบ้างนะคะ เขาไม่มีฐานะเลยเหรอทำไมเขาไม่แบบไม่มีแบบไม่ใส่ลิงเลยอ่ะใส่ไหมคะเนี่ยพี่ตายดีเพลงไหมคะเพลงนั้นนะ่ะเพลงนั้นของเราอะ่ะเปิดให้เขาโยกเลยได้ไหมเพลงที่เราไม่บอกเขาว่าเรามีอะ่ะแต่ใช่ไม่มีใครรู้เลยนะว่าเราจะเปิดเพลงนะั้นหรอไหนนะั่นหรอ if me. make ไมแล้วมัวนทำอย่างเงี้ยอย่าจำไปนะล,ลูกอย่าไปเปิดเพลงนี้แล้วก็จดเลยจดเอาไปถูขาแม่แล้วแม่ตีเลยนะอย่าไปหาทำนะขอบคุณนัเเอร์ด้วยนะคะก่อนที่เราจะแดนซ์กันได้ขัอนุญาตลองเพลงช้าระหว่างนี้ระหว่างที่ร้องเพลงช้า,ชาคุณที่รัก เรอยากเดินมาถ่ายรูปรูปจับรูปคำไล้ชิดกันได้เลยเบ๊กผ่านการตรวจีเคมาแล้วส่งแลมนะคะก่อนมานะคะปลอดภัยแต่ว่าทางคุณเบ๊กไม่รู้แต่ว่าเราก็แบบใจใจกันนะใจใจนะมาขนาดนี้แล้วเบ๊กว่าจะเป็นโรคประจำทิ่งแล้วล่ะป่วยก็นอนแค่นั้นเองถ่ายแล้วก็ออกมาสู้กันต่อวันนี้เราจะม่ไม่ มาสองปีจะ3ปีแล้ววันนี้เราจะรักกันให้เต็มที่กับเพลงเพลงนี้ค่ะศิลปินนี้เป็นชื่นชอบมากๆคือคุณแม่ต์รักสิริพรเธอเป็นคนตั้งชื่อไปกี้ศรีธัญญาให้ด้วยวันนี้เป็นขออนุญาตกลีบเพลงของเธอมาร้องให้ที่คุณบุรีรัมได้ฟังกันค่ะกับเพลงเพลงนี้ค่ะเดี๋ยวพ่มา i